จากเราที่ได้เล่นเกมไป เมื่อกี้นะครับ กลุ่มไหนบิงกลุ่มแรกครับผม ขอตัวแทนหนึ่งคนครับ มาพูดวิธีการใช้งานที่บิงได้ครับผม
ฮะ การใช้งานที่ดีได้
ใช่ครับ อุปกรณ์ที่บิงได้นะครับ เมื่อกี้ เลยครับ
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับก็ Bin go ตรงกระบอกตวงนะครับ แล้วก็บีเกอร์ dropper แล้วก็กระดาษกรองนะครับ บิงตรงแถวที่สองนะครับ
การใช้งาน
การใช้งานกระบอกตวงนะครับ เราก็จะใช้ ตวงเวลา ตวงน้ำ ตวงปริมาตรน้ำ วัดปริมาตร อ่าอื่นๆนะครับ สำหรับบีเกอร์นะครับก็ใช้ใส่ สารหรือว่า เอากระบอกตวงนี่แหละครับมา กระบอกตวงน้ำมาเทใส่เพื่อละลายสารอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ dropper หรือว่าหลอดหยดเนี่ยนะครับ เราก็ จะใช้ หยดสาร ต่างๆนะครับ สุดท้ายคือกระดาษกรองนะครับ ก็ ตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็จะใช้กรองสาร ต่างๆครับผมประมาณนี้ครับ
ครับ กลุ่มที่หนึ่งก็จะมีรางวัลให้นะครับผมกับกลุ่มที่สองนะครับผม เชิญตัวแทนออกมารับเลยครับ ครับกลุ่มที่สองครับ
ก็เขียนแบบ ส่งตัว เออหรือว่าสลับวันกันครับ
สำหรับการเรียนในคาบนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ